ห่อหมกไก่เสร็จแล้ว แจ่วปลาร้าเพิ่ม นึ่งผักด้วยนะคะ นี่เลย ข้าวเหนียวร้อนๆ พร้อมกินจ้า มาค่ะ อันนี้ยายจ๋าจะหมกไก่นะ ใส่กะละมังเก่า นี่แหละ เนาะ ไก่สับไว้แล้ว มาตำพริกแกงก็จะมีตะไคร้หอมกระเทียมกระชายนะคะ พริกแกงตำแบบคนขี้ค้านพอแตกๆนะคะ ใส่ลงไป อันนี้ข้าวเบียร์นะคะ มาเริ่มมาปรุงกันเลยนะคะ พริกแกงใส่ลงไปแล้ว ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์ใส่น้ำนิดๆ อุ้ย ใส่น้ำนิดๆ ปรุงรสนะคะ ผงชู อีกนิดนึง น้ำปลาร้า อุ้ย ใส่สองอย่างเลยนะคะ เข้มข้น หมกไก่ หมกไก่ คนค่ะ โอ้ย หอมพี่น้องค่ะ หมกไก่ค่อยเด้อนี่ ใส่ผักชีลาว ชามที่สีขาวเพราะว่าไอ้ถ้วยคลุก กะทิของคุณลูกคุณผัวก่อนนะคะ เราใส่กระชายตะไคร้หอมตำ ใส่ไข่สักลูกนึง เนาะ เดี๋ยวชิมรสชาติ กัน เค็มได้ไหม แจะแจะ อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ หนักปลาร้าไปเลย ได้เลยทีนี้ มาลงกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิงเด้อ สองซึ้งนั่นหมกไทย ให้ลูกให้ผัว อันนี้ ของยายจ๋านะคะ ผัก เดี๋ยวเขา นั่นเขาก็ยุบเนาะ ผักชีลาวใส่คักบ่ สวนหลังบ้าน เดี๋ยวน้ำปลานิดๆ เอาความหอม ทีนี้ลงไปด้วยผัก โหระพาเก็บหลังบ้าน ดอกโดกใส่หมดเลยนะคะ เอาความหอม เอาความหอม <laughs> กินแบบเมืองนอก นี่เลย มาห่อจ้า ดูเหมือนเยอะเพราะว่าผักนะคะ เดี๋ยวเขาก็ยุบเนาะ รองด้วยใบกะหล่ำหลังบ้านจ้ะทุกคน ใส่ลงไปเลย โอ้ ไก่ชิ้นใหญ่ นะคะ โอ้ เครื่อง ต้องบอกว่าเครื่อง ยุบไปเลยนะ นี่ เอาความหอม